แก๊งเด็กสูงบุกสมาคมวอลเลย์บอลแล้วทุกคน คุณลุงระวังตัว สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โค้ชพี่ออสเปิดใจครั้งแรกกับโครงการสานฝันพลังเยาวชนสู่คนของชาติอาร์ตอาร์ตอาร์ตและสาวอารีนาบอกไม่ไหวและพี่จีนขอยุติสัญญานะซบอกตุรกี ท้ายคลิปทุกคนพวกเรามาสรุปอันดับของสาวไทยในลีกเกาและลีกยี่ week ที่ผ่านมามีคนตก top five บอกเลย ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ว้าวว้าวว้าวไม่ว้าว เราไปกันที่สาวอารีนาเฟโดรอฟเซวาก่อนเลยนะคะ บอกยกเลิกเลิกเลยเลิกเลย ยกเลิกสัญญากับเซี่ยงไฮ้เน่ลีกจีนนะ เหตุก็เพราะว่าจีนไม่ยอมจ่ายตังค์ยังไงยังไงล่ะบัดที่นี่ สาวอารีนาก็เลยประกาศผ่าน ไอ จี ยุติสัญญากับทีมเซี่ยงไฮ้เธอก็บอกว่า ฉันเงียบไปสักพักเพราะต้องการรอการตัดสินใจอย่างเป็นทางการจาก เอฟ ไอ วี บี ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ตอนนี้เรื่องราวได้ข้อสรุปแล้ว ฉันขอแจ้งให้ทราบว่า ฉันจะไม่เล่นกับสโมสร เซี่ยงไฮ้ไบยูเบสวอลเลย์บอลคลับอีกต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับสโมสรที่มีชื่อเสียง แต่ทางสโมสรเซี่ยงไฮ้หาได้ปฏิบัติตามข้อสัญญาที่ตกลงไว้ไม่ ประสบปัญหาในการปฏิบัติตามข้อสัญญาที่ตกลงไว้ ส่งผลให้ฉันต้องลงเล่นไปครึ่งหนึ่งของสัญญา โดยไม่ได้รับค่าตอบแทน ด้วยการสนับสนุนจากเอเจนซี่ เอส บี Community ดี โอ โอ และที่ปรึกษาทางกฎหมาย จากไซไลน์ แอล อี ดี ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ฉันจึงได้ดำเนินการเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้ และในวันนี้ฉันรู้สึกยินดีที่ เอฟ ไอ วี บี ได้อนุมัติคำร้องของฉัน เกี่ยวกับการปล่อยตัวหนังสือรับรองการย้ายทีมระหว่างประเทศ ทำให้ฉันพ้นจากข้อผูกพันกับสโมสรเซี่ยงไฮ้ไบยูเบสอย่างเป็นทางการ จากนี้ฉันจะเริ่มต้นบทใหม่กับทีมเฟเนบรันส์ ฉันรู้สึกตื่นเต้น และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในเส้นทางอาชีพของฉันในตุรกี ทั้งเพื่อพัฒนาฝีมือและฐานะนักกีฬา และเติบโตในฐานะคนคนหนึ่ง โห พูดแบบนี้น่าสงสารน้องเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและสนับสนุนฉันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ด้วยความเคารพ อารีนาลงชื่อ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวอารีนานะ เธอก็ไปโลดแล่นในลีกตุรกีนะครับ ทำไมไม่จ่ายเนี่ย <coughs> เป็นเรื่องของเขาก็ขอบคุณ เอฟ ไอ วี บี ด้วยนะ เราไปต่อกันที่นี่เลยทุกคน โอ้โห ล่าสุดน้องออมออมดาวรุ่งวอลเลย์บอลก็ถึงมือโค้ชอ๊อตแล้วเน่เน่เน่แฟนๆ เอฟ ซี ก็ปลื้มอกปลื้มใจเมื่อได้เห็นน้องออมออมนะคะอยู่ในอุ้งมือของโค้ชพี่อ๊อด อุ้งมืออุ้งมือใหญ่มากรับได้หลายคนน้องออมออมเจมิกาแคนแก้วนักวอลเลย์บอลดาวรุ่งวัยสิบสี่ปีเองทุกคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะโอ้โหสูงได้อีกอีกสิบสี่ใช่ไหมสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่ะอีกสามปีอ่ะทุกคนผู้หญิงก็ประมาณสิบเจ็ดนะคะสิบหก สิบเจ็ดโอ้ถ้าได้สองเมตรแล้วก็โดยมีการรางวัลการันตีมากมายนะคะสำหรับความสามารถของเธอนะคะล่าสุดก็เข้าแก๊งเด็กสูงไปเป็นที่เรียบร้อยถูกเรียกตัวเข้าแคมป์ทีมชาติไทยบอกได้เลยใครจะเป็นรายต่อไปเน่โค้ชพี่ออสก็เปิดใจบอกว่า สาเหตุที่เลือกเด็กสูงเข้าฝึกเนี่ยโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรของเรานะคะก็เปิดเผยถึงโครงการสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติ Become the next generation ปีที่สามแล้วก็บอกว่าเป็นการดึงเอานักตบเยาวชนที่มีความสูงและก็รูปร่างดีเนี่ยเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อสร้างดาวตบรุ่นใหม่ป้อนสู่ทีมชาติไทยในอนาคต
ในส่วนของทักษะขั้นพื้นฐานแน่นอนเราก็ฝึกเราฝึกทักษะขั้นพื้นฐานทั้งหมดเรื่องของการอ่านบอลนะเรื่องของการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องการใช้ทักษะที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ ทุก skill ของของ skill ที่จำเป็นในการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเด็กๆพวกนี้เราก็จะวางแผนในการฝึกซ้อมแต่ว่าอย่างยิ่งเนี่ย ในทุกๆวันที่เราฝึกซ้อมนะเราจะซ้อมกันประมาณหกวันต่อสัปดาห์นะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสามสิบชั่วโมงนะครับต่อสัปดาห์นะครับในในในหนึ่งวันเนี่ยจะแบ่งเป็นสอง part เป็นช่วงเช้าบ้างช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นตอนเช้าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคเพราะว่าเรา recovery มา เกินกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงละเราก็สามารถที่จะลงเทคนิคได้นะครับก็จะเห็นว่าเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพร่างกายที่สดชื่นเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปลง weight กันนะซึ่งโปรแกรมการฝึกซ้อมเนี่ยก็ได้ถูกออกแบบแล้วก็ เขียนไว้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของเด็กๆทุกคนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็แอบเห็นนะในสนามซ้อมเนี่ยนะเด็กๆนะแวบๆมีหนูออนออนอุมา <laughs> ไม่ใช่น้องเยาวชนแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเซียนที่พี่ออสพูดถึงพอพี่ออสบอกว่ามีสามส่วนนะมีชุดที่ไปเล่นลีกมีชุดที่เป็นเยาวชนที่เอามาเข้าโครงการสานฝันเนี่ย Next Generation เนี่ยแล้วก็ชุดเจ็ดเซียนเนี่ยจะเรียกเข้ามาช่วยด้วยนะสักคนต้องคนก็น่าจะมีน้องออนหรือว่าแฟนๆและ เอฟ ซี คิดว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็เม้นมาเมาท์มอยกันได้จ้าพี่โจว่าน่าจะมีน้องปื้มเข้ามาด้วยอ่ะนะถ้าคาดไม่ผิด <laughs> ก็มาช่วยช่วยน้องเน่ทั้งมีปีนี้เรามีแข่งเยอะด้วยอ่ะนะคะก็ขอให้ สานฝันสำเร็จเป็นกำลังใจให้เราบอกแล้วเราจะเชียร์กันไปถึงนู่นเลยสี่ปีใช้งานได้แน่นอนสำหรับเด็กๆแก๊งสูงนะคะเราไปต่อกันที่ลีกเกาและลีกญี่ปุ่นนะจบไปอีกหนึ่งสัปดาห์สำหรับลีกญี่ปุ่นนะโอซาก้านี่ก็โอ้โหหรือเป็นทีมของโอซาก้ามาเวรัสเนี่ยเป็นทีมของ เจ ที มาเวรัสเก่าด้วยนะตอนเริ่มต้นเนี่ยดูเงียบเงียบเงียบฉี่ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ตอนนี้แบบอืมชี้ขึ้นไปยืนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยขึ้นแบบต่อเนื่องด้วยทุกคนแล้วก็ไม่ยอมลงด้วยนะอันดับหนึ่งนะคะตารางลีกญี่ปุ่นนะ เอส วี League อันดับหนึ่งก็ได้แก่โอซาก้ามาเวรัสนะคะอันดับสองเดนโซแอริบีอันดับสามไซตามะอาเกโอเมดิกนะอันดับสี่น้องบุมบิมของเรานะคะฮิเมจิอันดับห้า เอ็น อี ซี Red Rocket น้องเพียวอันดับหกฮิซามิสึสปริงอันดับเจ็ดเอสเตโมริวาเล่อันดับแปดโทเรแอโรนะคะอันดับเก้าน้องเตยนะที่อยู่ควีนซีคาริยะนะคะอันดับสิบซีเกิลนะอันดับสิบเอ็ดก็เป็นทีมของน้องแนนกับน้องนุกเน็ก พี เอฟ ยู Blue Cat นะสิบสองคุโรเบะสิบสามน้องยูฟ่าอารามาเล่และสิบสี่น้องไก่ชิกี้ กุนมะกินวิงนะคะ คือน้องบุ๋มบิ๋มของเราเนี่ย ไม่ได้ลงมาสามนัดแล้ว ก็พักโค้ชให้พักอะนะ เพื่อเอาไปต่อในรอบสองก็โอเคอยู่นะ เพราะฉะนั้นอันดับ top ห้าของน้องบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ก็เลย drop ลงไปด้วยอะนะ แต่ว่ามีคนติดอยู่ยังติดอยู่ก็คือสุดยอด เอ็ม บี วอลเลย์บอลสาวไทยน้องแนนของเรานั่นเองนะ ยังคงติด top ห้าใน เอส วี League อยู่ติดมาห้า week แล้ว <laughs> นะสำหรับตัวบอลเร็วนะ week นี้ก็ยังติดอยู่แต่เป็นอันดับสองนะ มี ศูนย์จุดเจ็ดสาม คะแนนนะคะ บล็อกไป หกสิบเอ็ด จาก แปดสิบสาม ส่วนน้องยูฟ่านะคะ ฝากบอกแฟนๆมาบอกว่าตอนนี้ที่เมืองยามากาตะนะ อุณหภูมิติดลบสอง โอ้โห โคตรหนาวอะ่ะ ให้แฟนๆและ เอฟ ซี ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็เราไปต่อกันที่ลีกเกานะ สรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้หลังจบแมตช์ที่น้องสองเจอกับ
เอ ไอ
ไปนะ ก็ทำให้ทีมของน้องสองฮุนไดพลาดอันดับหนึ่งโอ้โห ตอนแรกพี่โจคิดว่าจะขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งซะแล้ว พลาดไปได้นะฮุนไดนะคะ เจอ เอ ไอ พริกไทยไปแบบแพ้สองรอบติดก็เลยพลาดอันดับหนึ่งไป สาวเทเลอร์ โควต้าต่างชาตินี่ก็ตบเอาตบเอานะ เออ น้องได้ใบเขียวจากกรรมการด้วยนะ น้ำใจงามมากๆนะคะ ไม่ต้อง challenge ยกมือรับผิดเลยนะ เอ ไอ ก็น่าจับตาดูมากๆเลยนะคะ แอบเห็นแวบๆด้วย โค้ชปาร์คไปเชียร์ โอ้โห น่ารักอ่ะ โค้ชรันชายไทยนะ โค้ชพักคีวอน ก็ไปเชียร์น้องสองแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสองด้วย โอ้ เห็นภาพแล้วอดอุ่นมากๆเลยนะ โค้ชปาร์คก็ไปเชียร์ถึงขอบสนามกันเลยทีเดียว อิจฉาด้วย เรามาดูตารางสรุปคะแนนนะ วีลีกเกาหลีใต้กันนะคะอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็น Pink Spider ของเฮียคิมนะคะ มี สี่สิบห้า คะแนน อันดับสองฮุนไดของน้องสองเรามี สี่สิบสาม อันดับสาม Red Spark สามสิบหก คะแนน อันดับสี่ ไอ บี เค Alto สามสิบสอง อันดับห้า เอ ไอ Pepper ยี่สิบสี่ และอันดับหกของน้องโมเมไฮพาร์ทนะ มี สิบแปด คะแนน พรุ่งนี้ สิบห้า มกราคมน้องโมเมไฮพาร์ทนะคะ จะพบกับ จี เอส Caltech นะ ห้าโมงเย็น ก็แฟนๆและ เอฟ ซี ส่งกำลังใจเชียร์กันด้วย และอันดับเจ็ดนะ จี เอส Caltech นะครับ ก็ห้ามหันการตอนนี้ จี เอส ก็กำลังมาดีด้วย น่าลุ้น น่าลุ้น แฟนๆ เอฟ ซี เม้นมาส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งนะ ช่วงนี้อากาศเย็นลงจริงๆ ขอให้แฟนๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย หนึ่ง ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ดีมากๆ สอง นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ และ สาม ออกกำลังกายนิดหน่อย <laughs> ขอบคุณครับ ไทยแลนด์ ก็มาดีครับ ครับ